โครงการที่มีต้นไม้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ มากมายเหมือนอุโมงค์ต้นไม้นะคะ เปรียบประดุจเขาใหญ่ของเมืองไทยเลยนะคะ ก็คือโครงการหมู่บ้านนวธานีค่ะ บ้านหลังใหญ่นะคะหรูหราโออานะคะ ที่ดินที่เรามาดูในวันนี้นะคะ ราคาดีมากๆค่ะ 120,000 บาทต่อตารางวานะคะ ใครที่ต้องการนะคะ หมู่บ้านนะคะที่มีความร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากๆ ทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสรีไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งช็อกโกแลตวิวนะคะ มนูญกิจนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ใครที่ต้องการนะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ มีความปลอดภัยนะคะ บนที่ดิน1ไร่นะคะ 40 คูณ 40 นะคะ มีความสวยของแปลงที่ดินนะคะ แถมพิเศษตรงที่ว่ามีการลงเสาที่ดินเอาไว้ให้แล้วนะคะ เหมาะกับการปลูกบ้านมากๆค่ะ ใครที่ตามเรือนหอหลังสวยเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นออฟฟิศทำงานนะคะ หรือใครที่ตามหานะคะ ที่ดินปลูกบ้านนะคะสำหรับครอบครัวใหม่นะคะ ครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าครอบครัวที่อยากอยู่กลางใจเมืองตรงนี้นะคะ แนะนำที่นวธานีนี้เลยค่ะ ตารางวา 40 คูณ 40 เป๊ะเป๊ะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่ตามหานะคะ เรือนหอสร้างบ้านนะคะ หรือว่าที่ดินต้องการปลูกบ้านหลังใหญ่ ๆสำหรับครอบครัวใหม่นะคะ หรือว่าสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ แนะนำนะคะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ดินสวยๆค่ะ ที่ดินนะคะ กว้าง 40 เมตร ลึก 40 เมตรนะคะ ความกว้างของเรานะคะ สวยงามมากๆ เป๊ะมากๆ 40 คูณ 40 นะคะ ท่านที่ต้องการบ้านนะคะ ที่มีรูปแปลงสวย สี่เหลี่ยมจัตุรัส 40 คูณ 40 นะคะ ถนนนะคะ กว้าง 10 เมตร รถสวนกันได้อย่างสบายมากๆ บรรยากาศของซอยนะคะ ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งนะ เฮ้ยจะถ่ายพวกเรานะถ่ายพวกเรากันว่าถ่ายภาพนิ่งนี่น้องปุ๊กถ่ายภาพนิ่งถ่าย